ไม่เป็นไรหรอกไม่ได้ ที่ลารอมาช่วยเนี่ย สุดยอดนะ ผมก็มาตามหน้าที่แล้วก็ เราจะต้องไปแข่ง เข้าใจว่าสนาม เทคาน สภาโอลิมปิกของเอเชียจะเลือกตั้งที่กรุงเทพนะครับวัน นี้ก็คือกลับมาบ้านเดิมมาบ้านเก่ากับท่านสรัน ไอเอ๋อีกคน มาคุมถมดินนะ แต่ว่าดีที่สุดแล้วเรามีศูนย์ฝึกของเราเองปอทยังอยู่ใช่ไหม
ครับยังได้อยู่ครับ
ท่านสุชัยก็สนิทอยู่แล้วเนี่ยเป็นก็สนิทกับพี่ใหญ่ แต่เราน้องเปิดดูป่ะ ถ้าคนที่อยู่โมโนด็อกก็เมื่อคืนชุมมีที่พักนักกีฬาได้460 คน แอร์หมด ก็คือทำก็ทำให้มันดีแล้วก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับก็อะไรที่ขาดอยู่ก็ทำไปทีนี้ การไปที่ครั้งนี้นะครับตอนแรกมันบอกพี่ว่า31 มีนาเสร็จทุกท่านจะเป็นคนดูแลให้แล้วก็ประสานกันทางฝั่งโน้นให้ ได้รับอนุญาตให้แข่ง แล้วอยู่ดีๆมันก็ไปบอกเงี้ยเราก็ไม่อยากจะไปให้สัมภาษณ์แล้วไปทะเลาะกันไปยังไงแต่ว่าฮอกกี้เนี่ยรู้ว่ามันเอาปากีสถานมา เขาก็เตะ indoor ฮอกกี้พี่ไปอยู่กลางตลาดตอนแรกกลางตลาด เป็นตลาดอะไรก็ไม่รู้แม่งมีเสาเต็มไปหมดเลยเราก็โบยมันบอกว่าดูนิดนึง ก็ต้องแก้เนี่ยถึงบอกว่าสมัยมอเนี่ยการลึกผมไม่อยากเป็นหรอกแต่ท่านพลเอกประวิตรท่านขอร้อง ก็เลยลงเพราะว่ามันอายุมากแล้วแก่แล้วก็ไม่ควรจะต้องไปทำอะไร
พอดีที่เก็บตัวกันจะมีหอพักนะครับเป็นหอพักของ ครับหอพักของ เป็นของศูนย์พัฒนากีฬาเทนนิสเอเชียครับ
จนถึง18เนี่ยถ้ามีอะไรที่ทำให้ได้ก็บอก ถ้าในหมู่บ้านมีปัญหาอะไรเราต้องการห้องเพิ่มเรามีปัญหาโน้นปัญหานี้ แต่เพียงแต่ว่าไม่ได้รับ ไม่ได้เลือกตั้งเท่านั้นแหละ แต่อย่างอื่นไม่มีปัญหา อ๋อมันเลือกไม่ได้มันถ้าคนไหนก่อนเนี่ย โอ้ยตายแล้วน่ารักสวยเลยเนี่ย สวยเหมือนคุณแม่เลยเนี่ย โอ้โห เรียนที่ไหนคะ
ครับขอบคุณครับ